ค้นหาความเปลี่ยนแปลงของทางเลือกใหม่ในการเดินทาง รถด่วนขบวนพิเศษสปรินเตอร์เปิดการเดินทางไปกลับกรุงเทพห้วยยางสุราษฎร์ธานีเพื่อเป็นสถานีศูนย์กลางในการเดินทางสำหรับชาวห้วยยางตำบลอื่นๆและอำเภอใกล้เคียงทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติ สะดวกสะอาดปลอดภัยใช้บริการรถด่วนขบวนพิเศษสปรินเตอร์เปิดบริการผู้โดยสารหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี้ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ call center หนึ่งหกเก้าศูนย์ การรถไฟแห่งประเทศไทยและสถานีรถไฟห้วยยาง ความเปลี่ยนแปลงที่ไม่หยุดนิ่งก้าวไปข้างหน้าเพื่อชาวห้วยยางพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบวิถีชนบทสนับสนุนโดยชมรมชาวห้วยยางห้วยยางคอมมูนิตี้เวิร์กกรุ๊ป